ในข้อความหนึ่งมีบทประธานหนึ่งบท อาจจะมีกิริยาได้หลายบทในข้อความนั้น นะครับอย่างเช่นประโยคตัวอย่างนี้นะครับ สามเณรพาพระเถระด้วยปลายไม้เท้าไปอยู่ สามเณโรก็เป็นบทประธานกิริยาช่วงที่หนึ่งของสามเณรก็คืออาทายะคัจฉันโต เถรังขยายอาทายะก็วางไว้ข้างหน้ายติโกติยาก็เป็นตติยาวิภัตติก็วางไว้ข้างหน้านะครับ พาพระเถระไปด้วยปลายไม้เท้า ถึงเนี่ยนะครับสัมปาปุนิเนี่ย ถึงบ้านที่พระเถระ เคยอาศัยชื่อสังกัตถะ อยู่แล้ว ในดงระหว่างทาง นะครับนักเรียนสังเกตดีๆนะ อุปนิสายะเนี่ยเป็นตวาปัจจัยเหมือนกันเป็นกิริยาเหมือนกันแต่เป็นกิริยาของพระเถระ ไม่ใช่กิริยาของสามเณร กิริยาของสามเณรประโยคแรกมี3บทคืออาทายะคัจฉันโตและ สัมปาปุนิ ทีนี้ข้อความ ซึ่งเป็นบทขยายสัมปาปุนิมีบทกิริยาก็คืออุปนิสายะกับวุฒะนี่เห็นไหมครับ ถึงแล้วซึ่งบ้านอันพระเถระเคยปุพพะนี่แปลว่าเคย เข้าไปอาศัยอยู่แล้วนี่วุฒะนี่แปลว่าอยู่มาจากวสธาตุลงตาปัจจัยนะครับเป็นกิริยาของพระเถระ อุปนิสายะเป็นตวาปัจจัยแต่เป็นกิริยาของพระเถระก็วางไว้ติดชิดกับ บทกิริยาของพระเถระนี้นะครับ ประโยคที่สองนะครับ เธอได้ยินเสียงขับของหญิงคนหนึ่ง โส เราจะเห็นว่านิคมิตวานี่ผมเขียนสีแดงไว้ให้เนี่ยเป็นข้อสังเกตว่าบางทีเราอย่าไปนึกว่านิคมิตวาเป็นกิริยาของโสไม่ใช่นะครับ นิคมิตวาเนี่ยเป็นกิริยาของผู้หญิง ดูข้อความใหม่นะ เธอ ได้ยินเนี่ยสุตวาเนี่ยได้ยิน เธอได้ยินเสียง ขับของหญิงคนหนึ่ง ผู้เห็นไหมครับผู้ออกจากบ้านนั้นแล้วนี่นิคมิตวาเนี่ยเป็นกิริยาของผู้หญิง เธอ ได้ยินเสียงขับของหญิงคนหนึ่ง ผู้ออกจากบ้านนั้นแล้ว ขับพลางนี่นะครับขับคายตวานี่ขับพลาง เที่ยวเก็บฟืนพลางอยู่ในป่า ถือเอานิมิตในเสียงนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นในการเขียน กิริยาเนี่ยให้นักเรียนกำหนดข้อความดีๆว่า ประธานมีกิริยาอยู่บทใดบ้าง โสเนี่ยโสสามเณโรเป็นประธานแล้วก็มีกิริยาคือสุตวา และคันหิ ส่วนกิริยาที่เราเห็นนิคมิตวาก็ดีคายิตวาก็ดีอุทธรันติยาก็ดีเนี่ยเป็นกิริยาของผู้หญิงก็วางไว้หน้าอิทธิยาในลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องกำหนดให้ได้ว่าในข้อความหนึ่งๆเนี่ย มีกิริยาตัวใดบ้างแล้วก็ประกอบ นะครับประกอบกิริยาถ้าเป็นกิริยาที่เป็นอันตปัจจัยเช่นคัจฉันโตเนี่ยเป็นอันตปัจจัยก็ประกอบลิงวจนะวิภัตติเหมือนกับสามเณโร หรือ อุทรันติยาเนี่ยแปลว่าเก็บเนี่ยนะครับอุทรันติยาเป็นกิริยาของอิทธิยาเพราะฉะนั้นอันตปัจจัยบทนี้จึงต้องไปลง อีการานให้เป็นอุทรันตีแล้วก็นำไปแจกตามแบบนารีมีลิงวจนะวิภัตติเหมือนกับอิทธิยา